ผมนั่งอยู่เฉยๆก็คิดอะไรออกเกี่ยวกับอ็องเดร โอนาน่าอยู่อย่างหนึ่งนะฮะที่ทำให้เขาเสียประตูหลายๆประตูโดยที่แบบไม่น่าเสียอย่างเช่นลูกที่โดนเตะมุม ที่เสียประตูไปเมื่อเกมเมื่อคืนนี้นะฮะ ก็ถ้าเขามีอยู่อย่างหนึ่งเขาจะไม่เสียประตูนี้นะครับคิดง่ายๆว่าเราคิดภาพย้อนกลับไปตอนปีเตอร์ชไมเคิลนะฮะ เขาเป็นโกที่ โวยวาย มีความเป็นผู้นำสูง กึ่งๆมีความเป็นกัปตันทีมนึกออกไหม คือเหมือนกับประมาณว่าถ้าเขาโดนกองหลังกดดันอยู่เนี่ยมันก็ตะโกนด่าเฮ้ยมาปิดตัวนี้ดิหรือว่าเวลาตั้งเสา เวลาโดนฟรีคิกมี กองหน้าเขาเตรียมตัวจะยิงฟรีคิกอะไรอย่างนี้นะโกสายโวยวายสายเข้มแข็งเนี่ยสายกัปตันทีมเนี่ยเขาก็จะตะโกนบอกเพื่อนเฮ้ยตรงนี้ขยับตรงนี้เอ้ยบังตรงนี้อะไรอย่างนี้แต่คิดภาพโอนาน่านะครับ คิดภาพนะโอนาน่าก็จะแบบประมาณว่า ตะโกนนิดๆหน่อยๆไม่ใช่สายโวกวากอ่ะเหมือนกับเขา ความรู้สึกคือเหมือนกับความเป็นผู้นำหรือว่าความเป็น ความแข็งแกร่งหรือความก้าวร้าวของเขาอ่ะมันน้อยเกินไปในการที่จะคุมกองหลังหรือว่า control เกมแนวหลังทั้งหมดอ่ะคิดภาพว่าถ้าจังหวะที่โดนเตะมุมเมื่อคืนเนี่ยถ้าเป็นโกที่โหดๆหน่อยก็จะแบบ ผลักกองหน้าเขาคือจะไม่ยอมให้เขาแบบมาเบียดอะไรสองฝั่งก๊อปปี้ขนาดนั้นหรือต้องตะโกนบอกเพื่อนมาช่วยกันปิดแล้วเฮ้ยมาดันไอ้นี่ออกไปดิมันขวางทางนู่นนี่นั่นนึกออกใช่ไหมครับแล้วจังหวะที่เขาจะโดนเบียดอย่างนั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้น อันนี้เป็นอะไรที่ผมเพิ่งคิดออกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้นะครับว่าโอนาน่า ยังไม่กล้าขนาดนั้นที่จะ ด่าเพื่อนว่าเพื่อนหรือว่าทำอะไรรุนแรง ไม่ใช่รุนแรงแบบนอกเกมนะแต่ทำอะไรที่มันจะคุมกองหลังได้อะฮะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ผมนั่งคิดออกนะครับว่าการที่เราเสียประตูง่ายๆกับอะไรง่ายๆมันก็อาจจะเกิดจากสาเหตุนี้ก็ได้นะครับผมคือโอนาน่ามันง่ายเกินไปมันนิ่มเกินไปอะภาษาง่ายคือเขานิ่มเกินไปที่จะมา control เกมอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็น control เกมที่แบบว่านักเตะไม่ได้รวมเป็นหนึ่งขนาดนั้นอะนักเตะแมนยูตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นทีมฮะเรามีโกหรือว่า แนวหลังที่มันแข็งแกร่ง หรือว่า control เป็นหนึ่งเดียวได้มันก็จะทำให้ไม่เสียประตูง่ายขนาดนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่คิดออกเมื่อกี้นี้แล้วก็ลองมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะฮะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผม ก็ เราก็ต้องเชียร์กันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ